อ่าในปัจจุบันนี้นะครับมีหลายๆคนนะครับมัก มักทำอะไร มักทำอะไรแล้วก็หวังผลตอบแทนครับเช่นทำดีเพื่อให้มีชื่อเสียงหรือทำบุญเพื่อให้แบบว่าเอ้ยมีคนมากดยอดไลค์ในเพจมากขึ้นหลวงปู่มอง
ได้หน้าทำบุญได้เอาหน้า
<laughs> ใช่ครับหลวงปู่มองว่าเจตนาของการทำความดีแบบนี้ครับมันส่งผลต่อเรื่องของกรรมไหมครับ
อืม ผิด ผิดวัตถุประสงค์
อืม
บุญเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของการได้หน้าได้หน้ามันก็คนละเรื่องกับได้บุญ
อืม
ได้บุญนี่มันความอิ่มใจความ ปลาบปลื้มปิติใจความสุขใจความสบายใจ ไอ้ได้หน้าเนี่ยมันมันคือหน้าบานหน้าบางหน้าบาน เอ่อหิวแสงอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันไม่รู้ทำแล้วเพื่อประโยชน์อะไร ทำแล้วได้อะไรกลับมา มันก็เหมือนกับไอ้ที่เราทำไปมันสูญเปล่ากับการได้หน้ามัน ไม่ทำซะดีกว่าเหนื่อยเปล่า
อืม
งั้นทำบุญก็คือทำบุญ
ครับ
ส่วนจะได้หน้าไม่ได้หน้าก็ขึ้นอยู่กับคนอื่นมองแต่เราไม่ต้องโชว์
อืม
เราไม่ต้องไปอวด จบ